ค่ะวันนี้นะคะเรามาปาร์ตี้กันนะคะที่บ้านป๊าป๊าควิกแล้วก็ป๊าป๊าเน็ตนะคะ
เป็น ทุเรียนที่ปลาร้า
ใช่
เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรกินนะคะ
มีข้าวเหนียวไหม
มี
อย่างแรกเลยอ่ะมาหวัดดีก่อนพี่ตูนตูนทำ
จัดไปกินแล้วเดี๋ยวมา
จ้า
อะไรอยู่จ๊ะ
อันนี้คืออะไรคะขนมปังกระเทียมใช่ไหมคะ
อันนี้กำลังเป็นพนักงาน
อ๋อไม่ใช่เนื้อหรอกเหรอคะ
ขนมปังกระเทียมค่ะยังไม่ถึงโปรแกรมเนื้อนะคะ
อยากกินมากๆเลยแล้วมาม่านี่อะไรโอ้โห
เนื้อค่ะ
เนื้อชั้นดี เราจะกินเลยได้ไหมเป็นซาชิมิ
ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ
อันนี้มาม่าทำอะไรเอ่ย
มันฝรั่งจ้ะ
ดูสิแม่บ้านแม่เรือน
แม่บ้านแม่เรือน
ถ้าจะแต่งงานนี่ต้องมาเรียนรู้กับคนนี้นะคะอ้าวตายตายตายพี่เน
ว้าย
เอา
ท พี่เนทเก่งนะทำไมอ่ะ แล้วนี่นะคะหนุ่มๆกำลังม่วนอยู่กับอะไรคะง่วนอยู่กับอะไรคะ
ง่วนเชียง
โอ้
ง่วนกับเชียงอยู่ครับผม
ไม่ใช่
อันนี้เรามีไวน์
น่าจะเมากันแล้วเท่าที่ดูสภาพนะคะ
ที่พูดออกสื่อได้ไหม อันนี้
พี่ปอมแม่นาคหรือเปล่าแม่
เทแบ่ง
เป็นงานที่แมนมาก
นาคหรือเปล่า
กำลังทำหญ้าอ่อนให้ปอมกินอยู่นะครับผม
วันนี้พี่ปอมต้องเคี้ยวเอื้องนิดนึง
นะครับผม อ่าเราเป็นโคแก่วันนี้
นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งเอาพี่กระเด็นกระเดินหมดแล้ว
ไปแล้วเหมือนเมากันแล้วปาร์ตี้ยังไม่ทันเริ่มเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ค่ะ